สวัสดีครับ มาดูวิธีการขุดหลุมเตานะครับ เตามีอยู่สองหลุมนะฮะหลุมอันนี้หลุมใส่ไม้ กับหลุมอากาศอยู่ฝั่งนี้ ขุดลงไปให้ถึงก้นเตานะครับ หลุมใส่ไม้ก็ ขุดเป็น ร่องกากบาทไว้ข้างล่างให้ดินมันเนินขึ้นมาหน่อยให้อากาศไหลเวียนข้างล่างให้สะดวก ข้างๆเตาเราก็เซาะลงไปสักนิดนึงให้ อากาศวิ่งรอบนี้ได้นะฮะ อันนี้คือทางเข้าของอากาศ เสร็จแล้วเราก็ ทำตะแกรงมาวางอีกชั้นหนึ่ง แต่พอดีผมมีไอ้นี่ครับ เครื่องซักผ้าเก่าเป็นสเตนเลสใช้มาหลายรูปแบบ แล้วก็ใส่ไม้ให้เต็มนะครับ ใส่ไม้เต็ม ใส่ไม้เต็มแล้วก็ ใช้ฝาปิดนะครับ ก่อนจะปิดท่านจะจุดไฟก่อนก็ได้นะหรือว่าจะจุดทีหลังก็ได้ พอไม้เต็มเราก็จุดไฟเลยฮะ หาไม้แห้งมาใส่ด้านบน เล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ปิดฝาครับ นี่เป็นฝาของถัง200 ลิตรนะครับ ก็เจาะรูให้เท่ากับ ปล่องที่เราจะใช้ นี่คือปล่อง ของเตานะครับ อันนี้4 นิ้ว ตัวนี้ กี่นิ้วนี่นิ้วครึ่งนะ นิ้วครึ่งครับ2 นิ้วก็ได้ครับ4 นิ้วก็ยาวประมาณฟุตหนึ่ง ตัวนี้ก็ยาวประมาณ60 เซนนะฮะหรือให้มันเลยออกจากเตาไปเพื่อเราจะได้ดักน้ำส้มควันไม้ อันนั้นก็สวมลงไปแค่นั้นครับ ถ้าเราปิดเตาก่อนเราก็จุดจากข้างบนนี้ได้เลยเหมือนในคลิปก่อนๆนะ พอไฟติดแล้ว <coughs> ฝานะฮะ เราก็ ปิด เพื่อให้ควันออกมาด้านนี้ พอควันออกมานี่เราก็ใช้ท่อมาดักอีกชั้นหนึ่ง น้ำส้มควันไม้ก็จะย้อน กลับมาไหลลงตรงนี้นะฮะ จากท่อเหล็กนี้ท่อเหล็กยาวๆ ก็แค่นี้นะครับเตาที่มันเผาง่ายครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆ เผาเสร็จแล้วก็ไปทำงานไม่ค่อยได้กลับมาดูกลับมาอีกทีก็ปิดอาจจะเหลือถ่านไม่เต็มร้อยนะฮะถ้าท่านมีเวลาเฝ้า ก็ดูควันให้เป็นฮะ พอควันเริ่มใสเราก็ ถอดตัวนี้ออกนะฮะ ถ้าคิดว่า เตา เป็นถ่านหมดแล้วครับเราสามารถเปิดดูได้นะฮะ ช่องนี้ เสร็จแล้วก็เอาฝามาปิด จริงๆบนฝานี้ก็คือใช้ดินกลบนะฮะเอา พอเราจุดเสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบอันนี้ลืมบอก นี่คือขั้นตอนปิดเตา ปิดช่องนี้แล้วก็ปิดช่องอากาศด้วยนะครับ เตาที่จุดง่ายครับไม่ต้อง เฝ้าไม่ต้องไล่อากาศเยอะไม่ต้องไล่ ถ้าเราจุดหน้าเตาเหมือนเตาตัวอื่นมันจะต้องมานั่ง เฝ้าไฟอยู่ประมาณ หลายนาทีนะครับแต่นี่จุดติดก็คือติดเลยนะครับ ก็แล้วแต่ความ ถนัดนะครับของใครแต่ผมว่าแบบนี้มันง่ายสุดแล้วสำหรับคนเวลาน้อยนะฮะ ทำปล่องขึ้นมาหาเหล็ก เศษอะไรก็ได้ แล้วก็ขุดหลุมเอา อันนี้นะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เตาไร้ควันมันก็ ต้องมานั่ง จุด ไล่ความร้อนนะครับเพื่อให้ถึง แต่แบบนี้เราได้นำส้มควันไม้ จุดง่ายไม่ต้องเฝ้า ครับผมสวัสดีครับ